สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตอบข้อข้องใจกระบะชนลัมโบเจ้าของรถไม่ติดใจสุดท้ายใครจ่ายค่าซ่อมหลักล้านกลายเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเมื่อเกิดอุบัติเหตุรถกระบะยี่ห้อนิสสันเสียหลักชนท้ายรถหรูลัมโบกินีขณะขึ้นทางด่วนจนทำให้รถหรูพังเสียหายอย่างหนักโดยคาดการณ์ว่าค่าซ่อมน่าจะหลายล้านบาทโดยผู้โพสต์ระบุเหตุการณ์ว่าขณะเกิดเหตุถนนด้านหน้าเหมือนมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างทำให้รถต้องชะลอตัวกระทันหันทุกคันคู่กรณีไม่ได้ประมาทผิดวิสัยปกติชนเพราะนอกจากคู่เราแล้วก็ยังมีคู่อื่นที่ชนติดติดกันเหมือนกันโดยเจ้าของรถไม่ติดใจอะไรเป็นการส่วนตัวรถเป็นแค่ของนอกกายและอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งเจ้าของรถหรูคันดังกล่าวภายหลังทราบว่าคือนายอินกสิดิตดุลยจินดา CEO หนุ่มเจ้าของธุรกิจยานยนต์ครบวงจรที่ทั้งนำเข้ารถใหม่โดยระบุว่ารถคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งโดยคุ้มครองทั้งหมดแต่แน่นอนตามหลักของประกันหากรถเราเป็นฝ่ายโดนชนประกันของเราก็ต้องไปคุยกับประกันของคู่กรณีในส่วนของความรับผิดชอบนั้นเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนักแม้ว่าเจ้าของรถไม่เอาความแต่ความผิดทางกฎหมายก็ตกเป็นของฝ่ายกระบะอยู่ดีโดยทนายรัชพลศิริสาครได้โพสต์ข้อความระบุว่าไม่เอาผิดคนชนแต่ไปเบิกประกันก็เป็นการเอาผิดทางอ้อมอยู่ดีเพราะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 880 มีหลักว่าถ้าประกันจ่ายเงินค่าซ่อมไปเท่าไหร่ประกันก็มีสิทธิ์ไปเรียกเงินจากคนชนเท่านั้นผู้ที่ขับมาชนจึงไม่พ้นความผิดนอกเสียจากว่าเจ้าของรถหรูจะจ่ายเงินให้ประกันในส่วนนั้นด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 880 ถ้าความวินาศภัยนั้นได้เกิดขึ้นเพราะการกระทำของบุคคลภายนอกไซต์ผู้รับประกันภัยได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนไปเป็นจำนวนเพียงใดผู้รับประกันภัยย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยและของผู้รับประโยชน์ซึ่งมีต่อบุคคลภายนอกเพียงนั้นด้านทนายนิด้าระบุว่าที่เจ้าของรถที่ถูกชนไม่เอาความแต่เคลมค่าซ่อมรถกับบริษัทประกันบริษัทประกันจ่ายค่าซ่อมแล้วก็ไปไล่เบี้ยกับคนชนอยู่ดีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ